ค่ะวันนี้เราอยู่สนามยิงปืนว่าย อยู่สนามยิงปืนเขาให้ปิดหูแต่เราไม่ได้ปิดหากันแก้วมาเข้าห้องน้ำ สนามยิงปืนอยู่ข้างนอกอ่า เดี๋ยวดูตามน้องเข้าห้องน้ำเราก็ได้ยินเสียงปืนปรับปลายนะคะ มันไม่เปิดประตูอ่ะ เราเราก็ได้ยินเสียงปืนปะปลายอะไรประมาณนั้น สักพักหนึ่งพอไว้ก่อนเดี๋ยวรอแก้วออกมา อ่าแก้วแก้วได้ออกมาแล้วจากห้องน้ำนะคะไปฉี่มา แล้วก็ตอนนี้เราก็จะไปขึ้นไปดูเขายิงปืนกัน ใช่ไหม พูดดี
ได้ ไป ยิงเลยเลย
ไปเราออกจากห้องน้ำนะคะ <laughs> นู่นดูเขาไอ้นี่กัน เห็นไหม นี่เขาไปตรวจ เป้ากันว่าเขายิงได้ถึงไหน ตะกี้ผู้หญิงยิงปืนลูกซองสุดยอดมากค่ะ อ่ะแกพูดนะ พี่หนึ่ง นี่ใครไม่รู้ นี่พี่เอนี่พี่ต้น นั่นใครวะ
วันนี้แกรู้จัก
นี่
ยิงแล้วปัง
ทีมงานลูกซอง
ปังปังปัง